เนี่ยชอบ โอริโอปีโป้ ปั่น โอริโอปีโป้ปั่นเขาดีมากด้วยร้านเนี้ย วันนั้น เมื่อวานโอ้เมื่อวันก่อนนะมากิน โอวัลตินปีโป้ปั่น ของดี นะคะ สดชื่น สดชื่นมาก แก้วละยี่สิบห้าอย่างเงี้ย บางคนเนี่ยไม่ไม่รู้นะว่าโอวัลตินกับปีโป้จะเข้ากันแต่พอวันนั้นเรากินแล้วแบบเฮ้ย ไม่เปลี่ยนเมนูแล้วต้องกินเมนูนี้ ร้านนี้เนี่ยดังดัง เขาจะมีเมนู ยำกุ้งยำปูยำหอยนางรมยำแซลมอน เนาะ แล้วอร่อยทุกเมนูนะคะเนี่ยใครอยากทานซูชิ ด้านหลังพ่อค้าก็ปั้นไปยิ้มไปแล้วก็ไม่รู้ยิ้มไปใครยิ้มอยู่คนเดียว <laughs> นะคะดีนะคะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะซูชิของคนเราเขามีหน้าร้านด้วย นะคะอยู่แถว วงการโทรศัพท์นะเขาเรียกงี้ใช่ไหม แล้วยิ่งจะบอกว่า
อันนี้ไม้ละสี่สิบทุกอย่างเลยเหรอคะ
เกาลัดเนี่ยบอกเลยว่ามีประโยชน์ด้วยหนูไปศึกษามาแล้ว
ตับก็สี่สิบ อ๋อตับยี่สิบบาท นอกนั้นสี่สิบบาท
สำหรับใครที่ อันนี้เนาะใครที่เป็นแบบสมมติว่าเป็นผลไม้ที่กินได้ทุกเพศทุกวัยแล้ว เออเอาไข่เค็มได้ไหมอ่ะมา เอาไข่เค็มสักสามลูกอร่อยแล้วตอนเช้าอ่ะหนูกินกับโอวัลตินนะแม่ เนี่ยดูให้แล้วทำบุญให้ลูกสาว แล้ว เดี๋ยวแม่มาแล้ว แม่ให้ทุกวัน อ๋อแต่แม่ก็กลับกรุงเทพแล้ว นะคะ เนาะแม่ก็บิณฑบาตตลอด
ขายดีมากเลยนะคะ ขายจนย่างไม่ทัน
เดี๋ยวรอบหน้านะ เราต้องแอปเป็นเด็กวัดนะแล้วเลิกวัดก็อยู่
ย่างกองไว้เยอะนะย่างตั้งแต่ บ่ายอะ
ย่างตั้งแต่บ่าย อันนี้มาจากพิษณุโลกเลยใช่ไหมคะ
มาจากพิโลกเลยครับ
อ๋อ
อันนี้แล้วก็อันนี้สองให้อันนี้อร่อย
เป็นคนบุรีรัมย์หรือว่าพิษณุโลกคะ
ค่ะ
คนพิโลกครับ
อ๋อ
เอากล่องเล็กๆก็พอ
มาขายถึงนี่เลย
แม่ก็จะให้ตลอด แม่ให้ทุกวันกลางวันหนูก็ซื้อแม่แล้วหนูเป็นคนที่ติดไข่เค็มกับช็อกโกแลตมากเฮ้ยแต่งาดำคืออร่อยแต่ว่า
นี่นะทุกคนน่ากินมาก คือแบบลูกค้า
คืองาดำไปกับลูกอยู่
รอเลยนะคะ
ไข่ทำไมถึงเค็ม
ย่างไม่ทันค่ะ
ล้างคะ
ขายดีจนย่างไม่ทัน
อันนี้แหละ อ๋อ ขอบคุณค่ะแม่หนูรักแม่เดี๋ยวถ้าแม่กลับกรุงเทพจะตามไปกรุงเทพขอบคุณนะคะอร่อยมากเนี่ยทุกคน ไดฟุกุดังไกไดฟุกุแป้งนุ่มลูกใหญ่ไส้แน่นแป้งสดใหม่วันต่อวันแม่เขาปั้นใหม่ทุกวันเลยนะเนี่ย นะคะ ขายปลีกขายส่งมีหมดเลย
เขาบอกว่าขนาด
ปั้นสดๆนะแม่ว่างๆก็ยืนปั้นนะแม่เนาะ
ย่างไว้ตั้งแต่บ่ายนะคะ ยังขายไม่ทัน
แป้งก็ทำเองสดๆสตรอเบอรี่ฉ่ำๆเนี่ยช็อกโกแลตสตรอเบอรี่คือ
ย่างไม่ทัน
อร่อยโคตรอร่อยหนูพูดอย่างนี้เลยโคตรอร่อย
นี่นะคะ ทุกคนดูสิ ขายดีมาก ขายดิบขายดีจนย่างไม่ทันนะคะ ไก่ย่าง สีไพรไก่ย่างพิษณุโลกค่ะ
แม่ตัดเท่าไหร่มันไม้ละยี่สิบอะเอาตอนนี้ บอกเลย
เดี๋ยวเอาตับไก่สองไม้
สองไม้แล้ว คือแบบเราอยู่คนก็จะมีแบบเราเสียอะไรมากไม่ได้แบบอยู่ไปตัดสินใจไปด้วย
เอาปีกด้วยปีกสองไม้
นะคะ อืม อืม อ่าโอเคไม่ใช่
ทุกคนดูสิย่างไม่ทัน
อืม
นะคะ
อืม อืม คน เข้มจริงอร่อยจริงนะคะ โกโก้มาไอ้ต้น นะ ไอ้ต้นไปไหน ไอ้ต้น ไอ้ต้นไม่อยู่นะไอ้ต้นเนี่ยเขาเป็นนักดนตรีเป็น เอฟ ซี เขาด้วย เขาเป็นนักดนตรีนะ ใช่ คือเนี่ยนักดนตรีเนี่ยเนี่ยคนนี้เป็นนักดนตรี ใช่ และนางก็ช่วงโควิด เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เล่นดนตรีก็ปังแล้วก็มาทำร้านโกโก้ไอ้ต้นก็ปังพี่ต้นนะ ใช่ไหมพี่ต้นอายุเท่าไหร่พี่ ไม่เยอะนะ ชอบ โอริโอปีโป้ ปั่น โอริโอปีโป้ปั่นเขาดีมากด้วยร้านเนี้ย วันนั้น เมื่อวานโอ้เมื่อวันก่อนเรามากิน โอวัลตินปีโป้ปั่น ของดี นะคะ สดชื่น สดชื่นมาก แก้วละยี่สิบห้าอย่างเงี้ย บางคนเนี่ยไม่ไม่รู้นะว่าโอวัลตินกับปีโป้จะเข้ากันแต่พอวันนั้นเรากินแล้วแบบเฮ้ย ไม่เปลี่ยนเมนูแล้วต้องกิน
สีไพรไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างจากพิษณุโลก
อะไรกิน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  จะเอาอะไรบ้าง
ย่างไม่ทันนะคะ ย่างขายไม่ทัน ขายดีมาก เจ้านี้หายากมากนะคะ
ถ้าจะกินให้เลยก็ได้อยู่ลูกค้าต้องซื้อเหมือนซื้อดิ้ง
หายากมากไก่ย่าง สีไพรไก่ย่างนะคะ
ซื้อแล้วให้กิน
อร่อย
welcome drink
หากินยากค่ะ
นะคะจะอ้วนนะคะ มากินแล้ว แล้วน้ำจิ้มก็แบบข้างล่างสองอัน
คุณพี่เขาเป็นคนพิษณุโลกเลยนะคะ มาตรงจากพิษณุโลก สูตรดั้งเดิมจากพิษณุโลกเลยนะคะ
อย่างนี้เลยอร่อยปกติมีหน้าร้านไหมคะ อ๋ออดูด อดูดกระชูด <laughs> เราเคยเปิดเป็นบุฟเฟ่ต์ อ๋อพี่โคมานะคะพี่โคใหญ่จริงอยู่นาน โอ้โหแต่ก่อนหน้านี้เราก็ไหวขึ้นแสงมาเถอะ
อันนี้ของเราไหม
ใช่ มันเหลือตับอบตับเลย โอ้โห เนาะ
ย่างไม่ทันขายนะคะทุกคน
มันเป็นโลกที่แบบมาแล้วปุ๊บทุกอย่างแย่ ไม่มีใครที่ไม่แย่เลยหนู
อันนี้คือรอตับไก่นะ ตับไก่ยังไม่สุกนะคะ ต้องใจเย็นๆจริงๆนะคะ รอของอร่อย
ลูกใหญ่มันมัน
กลับมาแล้วนะคะ
ลูกเล็กนี่หวาน แล้วครึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น สีเฮง เนี่ย
ทั้งหมดนี้ร้อยยี่สิบบาท
บีบให้อีกแล้วเห็นไหม
ร้อยยี่สิบจ้า
แล้วดูคั่วร้อนๆเนี่ย กึกๆนี้เลยเนี่ย
ค่ะ
นะ
น่ากินมากทุกคน
ลูกใหญ่จะมัน หวานน้อยกว่าลูกเล็กจะหวาน